ผัดไทยกุ้งสดเกาะเกร็ด
เลาะบ้านเนอะ
วันที่ 3 สิงหาคม 2568 อยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะ
ใส่อะไรแล้วยังไม่ได้ใส่น้ำปลาด้วย
เนี่ยมองเห็นวัดบางจากด้วย
กิน
นี่กำลังสร้างพระนอนนี่ เฮ้ยแค่นี้ก็อิ่มมั้ง
ไม่อิ่มไปไม่กินอย่างอื่นมั่ง ทอดมันดอกกะลา
ว่าจะกินขนมจีนไง
อ้าวทำไมไม่เอา
เอาสิ อะไรไม่เอา
วัง ติดใจมากินข้าวแช่อีก ก็ให้ซื้อกลับบ้าน <laughs> เฮ้ยข้าวแช่อะไรนี่ผมกินสองหนแล้วสองสามหนแล้ว
อย่ามาสาย
ก่อน
เอาเบอร์ไว้ดีกว่ามั้ง
ก่อนโควิดผมก็เคยมากิน
จะขายทุกวันอาทิตย์หรือว่าไง
วัน
ห่อหมกเฉพาะห่อหมกนะ
อาทิตย์วันเดียวค่ะ
เฉพาะวันอาทิตย์
ก็โทรมาสั่งใช่ไหมจ๊ะ
ก็เดี๋ยวเอาเบอร์มานี่ต้องเอาเบอร์มาวันไหนจะมา
เอาเบอร์มาแล้วก็เอาเบอร์อย่าทิ้งนะ
เกือบ อดแล้วเนี่ย
พอมาทีไรเอาเบอร์มา086
<laughs> อ้าวเดี๋ยวให้เขาบันทึก
086 052 086 052 52 4 052นะ4132 4132 มา 086 052 41
เนี่ย สูต รเดียวกับแม่ผมทำเลยเนี่ย
แล้วนี่อะไรเนี่ย
อุ้ยอีกนุ่ยหม้ออีกครับ
เอาไหมหัว
อะไรอันนี้ไม่มี
โทรมาสั่งรุ่นหน้าค่ะ เออ
หัวพุงโทรมาสั่ง
เออ
โทรก่อนเลยโทรก่อนหลายๆวันด้วย
เหรอ
ใช่ใช่ใช่
สั่งห่อหมก
บางทีมาบางคนเนี่ยโทรข้ามอาทิตย์เลย
ห่อหมกพุงปลา
โอ้ยเหรอ
อ่า
1 กิโล
เพราะว่าเราไม่ได้ขายไม่แพง
ไม่ทำแบบ ทำเหมือนที่บ้านทำไงมัน
เนี่ยเหมือน
เนี่ย
สมัยเด็กๆผมโคตรรำคาญเลยกว่ามันจะแห้ง
ใช่ใช่ใช่โคตรเบื่อเลยอ่ะ
กว่ามันจะแห้งขนาดเนี้ย
แม่ใช้โคตรเบื่อเลย
ใช้หม้อเขียว ใช้หม้อเขียวหม้อเขียวที่ก็ใส่ทองหยอดอ่ะ
ใช่ อ๋อที่บ้านก่อนนี่ใช้อ่าง
แม่ผมช่างของหวาน
ใช้อ่าง
อ่างแล้วมันแห้งเร็วนะอ่าง
ใช่อ่าง
อ่างแห้งเร็ว
แต่มันแตกเลย
นี่ทุเรียน วังน้ำเขียว
เดี๋ยวจะแข็งว่ะ
ลูกที่สี่ลูกที่หกแล้ว
นี่
นี่ดูนี่อย่างสวยเลย อร่อยมากด้วย
เปลือกหวาน
เนื้อเป็นครีมเลยอ่ะ
เปลือกบางเนี่ย
เปลือกบางด้วย วันที่13กรกฎาคม2568ลูกที่6แล้วเนี่ย จากวังน้ำเขียวนะว2ว2
ไม่หยุด
ทุเรียนวังน้ำเขียว
ส่งผล อำเภอโคก
สุกแล้ว
ก่อนจะไหลลงสู่พื้นที่รับน้ำของอำเภอฟากท่า
วันที่ 11 กรกฎาคม 2568
ได้แก่ตำบลฟากท่า ตำบลสองห้อง ตำบลสองห้อง และตำบลบ้านเสี้ยว
ว 2ว 2
เจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆเร่งเข้าช่วยเหลือประชาชนค่ะ
นี่ภูใหญ่สวยงามมาก
เช่นเดียวกับที่จังหวัดน่านฝน
โอเค นี่จะแห้งแล้วเห็นยัง ผัดหนู2 กิโล กระทะนี้ลงทุนไป400ค่าแรงต่างหาก มีแต่เนื้อนะไม่มีกระดูกนะกระดูกแกะให้หมากินหมดแล้ว เนื้อล้วนๆไม่มีการสับ ฉีกเอา เนี่ย เดี๋ยวใส่มะพร้าวยังเปะ
ใส่แล้ว
ใส่มะพร้าวไปแล้วจะแห้งแล้วนี่เห็นเปล่า ผัดหนูนา กิโลละ180ย่างเอง2 กิโล มะพร้าว4 ลูก มะพร้าวนี่ถ้าไปซื้อวัดเจดีย์หอยลูกก็25นะ เขาแก่4 ลูกใหญ่ๆ ลูกเล็กไม่เอา คนขายให้มา5 ลูกแถมมาบ้านนทร
อุ้ยเต็มกระทะเต็มหม้อเลย
นี่เป็นกระทะเลย เหลือนิดเดียวเนี่ย เห็นยัง เมื่อกี้ล้นเลยเนี่ยจะแห้งแล้วจะเสร็จแล้ว นี่ถ้ากินก็กินได้แล้วเนี่ย3 สิงหาคม 2568หนูนา ผัดด้วยเตาถ่านนะจ๊ะ ขอบอก อร่อยมาก ใครไม่เคยกินมากินซะ แล้วจะรู้มันอร่อย นี่ปลานี่ซื้อมาถูกมากเลยตัวไม่ถึง5 บาท จาก เกาะเกร็ด ขายถุงละ50ถุงนึงมี10 กว่าตัว
ป่าแปดตัวเท่านั้นแหละ
8 5 40ใช่ป่ะ
เออ
8 ตัวทุกถุงเลยเหรอ
เมื่อกี้นับเราแปด